สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นั้นมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ก็แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้ากับรถ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้นะคะอยากจะบอกว่าโปรโมชั่นมาแรงมากๆเลยนะคะ มีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ลูกค้าบริการส่งรถสไลด์ให้ฟรีด้วยนะ ใครที่สนใจนะคะ ก็โทรมาหาณัฐได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นโฉมใหม่โฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นโลโก้แบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ หกกไก่รอเรือ เจ็ดศูนย์หกสอง กรุงเทพมหานครนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะเป็นล้อแม็กจากโรงงานเลยนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นยางรถปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ ยางปีใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยซีลเดิมๆ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะในส่วนของกระจกมองข้างของรถนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเขาเลยนะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ได้รถคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ช่วงล่างด้านหลังก็โครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ รับรองว่าไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟด้านท้ายดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ ลูกค้าเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่ก็แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านด้วยนะ สนใจก็ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ มือจับประตูด้านในจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะคันนี้นะจะเป็นกุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือปุ่ม Start มือนั่นเองนะคะ แอร์ได้เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ มีในส่วนของนี่แผงควบคุมกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเนาะ พวงมาลัยของรถคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยสภาพเดิมๆไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ ได้เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงคอนโซลด้านข้างให้ด้วยนะคะ ในส่วนของคอนโซลของรถนะคะ เขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะ ฝ้าเพดานใหม่ๆเลยนะคะ ด้วยมีรอยยันรอยขีดเขียนนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นแบบเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีเบจนะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่เหี่ยวไม่ย้วยนะคะหัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ มาต่อที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้มีที่เสียบชาร์จไฟให้สองรูนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ ขอบยางของรถนะคะ สามารถดึงดูได้ทั้งสี่บานประตูเลยนะคะ ดึงดูในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะ จะต้องมีจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ดึงดูได้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ รับรองว่าซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ลูกค้ากว้างๆนะคะ นี่บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ถ้าเปรียบเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้อยู่ สี่ห้า ใบเลยนะคะ เพราะว่าบอดี้ด้านหลังเขากว้างมากๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะ มีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงให้เรียบร้อยเลยนะคะรอยซีลเดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ในส่วนของหัวน็อตด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังจุดเม็ดอาร์ตกลมๆจากโรงงานขอบยางไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ก็แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆ เครื่องยนต์เดิมๆ ทั้งคันนะคะ คันหน้าเดิมๆนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ในส่วนของจุด mark แต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดอยู่นะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ รับรองว่าได้รถคันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ และช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อมาด่วนๆเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้นะคะ ณัฐขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ